ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ พลตำรวจตรีนพสิน พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีคลัสเตอร์ยาดองเถื่อนเพื่อถามความคืบหน้าการจับกุมผู้กระทำความผิดและทลายแหล่งผลิตสุราปลอมที่มีสารเมทานอล ขณะที่ผลการชันสูตรร่างผู้เสียชีวิตเบื้องต้นถ้าเป็นพิษจากเมทานอลก็จะต้องใช้การตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อยืนยันว่าได้รับพิษมาแต่เนื่องจากทั้งสามรายได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลมาก่อนจึงยากต่อการตรวจสอบและอาจจะไม่พบสารดังกล่าวซึ่งก็ต้องมาดูจากผลเลือดที่ได้รับการรักษาในวันแรก ส่วนผู้เสียชีวิตทั้งสามรายมีอาการเลือดออกในสมองนั้นอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเลือดที่ออกในสมองเป็นผลมาจากการได้รับสารพิษชนิดนี้โดยตรงหรือไม่จากการผ่าพิสูจน์พบหนึ่งจากสามรายมีความเป็นไปได้เพราะเมทานอลจะทำให้เกิดกรดในเลือดแต่ก็ต้องดูที่สาเหตุอื่นด้วยเพราะศพบางรายก็ไม่พบขณะที่ล่าสุดกรมควบคุมโรคและกรมการแพทย์รายงานตัวเลขผู้ป่วยมีเพิ่มขึ้นอีกสองรายจากเดิมอยู่ที่สามสิบสามทำให้ตอนนี้มีสามสิบห้าราย ผู้เสียชีวิตคงที่อยู่สี่รายผู้ป่วยรักษาหายแล้วเก้ารายผู้ป่วยกำลังรักษายี่สิบสองรายแบ่งเป็นใส่ท่อช่วยหายใจสิบหกรายใส่สายท่อช่วยหายใจเจ็ดรายรับการฟอกไตยี่สิบสามรายและรับการปั๊มหัวใจหกราย มูลนิธิสว่างสระแก้วธรรมสถานพร้อมกู้ภัยสว่างสระแก้วจัดประเพณีทิ้งกระจาดที่โรงเจเทศบาลเมืองสระแก้วโดยมีนายเอกภพโสพลนายอำเภอเมืองสระแก้วประธานในพิธีทิ้งกระจาดให้ประชาชนผู้ยากไร้ทั้งชาวไทยและกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในตลาดและบริเวณใกล้เคียงที่มารอรับการบริจาคทานกันตั้งแต่เช้ากว่า สองพัน คนโดยเฉพาะชาวกัมพูชาที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยหอบลูกจูงหลานมารอรับของแจกทานในครั้งนี้ ป้าวันบอกว่ามาด้วยกันสามคนหวังว่าจะได้ข้าวสารกลับไปเพื่อไว้กินกันในครอบครัวอย่างน้อยข้าวสารถุงนี้ก็สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายในช่วงยุคข้าวยากหมากแพงนี้ช่วงนี้เศรษฐกิจค่อนข้างฝืดเคืองหากินก็ลำบากดีใจมากและคิดว่าจะมารับแบบนี้ทุกปี หลังจากชาวบ้านร้องเรียนผ่านนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนายบุญเลิศแสงพันธ์สสสมุทรปราการเขตเจ็ดและเทศบาลตำบลแหลมฟ้าผ่ากรณีปัญหามลพิษทางอากาศของสถานประกอบการโรงงานใกล้ชุมชนโดยชาวหมู่บ้านป้อมปราการหมู่สิบเอ็ดตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการได้ร้องเรียนไปแล้วแต่เรื่องเงียบจึงร้องเรียนมายังสถานีข่าวออนไลน์ ที เอ็น เอ Channel ให้ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ โดยชาวบ้านได้บอกกับนายเรืองฤทธิ์ปั่นเจริญธนกฤษอุปนายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคตัวแทนนายพีรพันธ์ฐานิชนายกสมาคมโดยกล่าวว่าได้รับผลกระทบจากกลิ่นระคายเคืองตาและจมูกจากการเผาวัสดุของเสียจากโรงงานท้ายหมู่บ้านซ้ำรอยเดิมจากต้นปีที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตรวจอุตสาหกรรมทำรายงานให้โรงงานปรับปรุงระบบของเตาเผาให้ใหม่เป็นเรื่องที่ดีเพื่อป้องกันมลพิษและการเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ออกสู่บรรยากาศแต่ไม่ได้แก้ปัญหาสาเหตุความเดือดร้อนของชาวบ้าน ชี้แจงเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมสมุทรปราการทุกครั้ง เหมือนแผ่นเสียงตกร่อง ไม่มีมาตรการแก้ไขให้ตรงจุดแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามหก บ้านปางหมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน นำทีมกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือราษฎรที่บ้านเรือนถูกดินภูเขาสไลด์ลงทับตัวบ้าน ขณะที่ทางจังหวัดได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยเฉพาะเกษตรกร ผู้ปลูกนาข้าว ที่อาจจะได้รับความเสียหาย โดยในเบื้องต้นศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดเตรียมพันธุ์ข้าวที่จะช่วยเหลือเกษตรกร นำไปเพาะปลูกหลังน้ำลดแล้ว สำหรับเบื้องต้นก็ได้ช่วยกันลำเลียงสิ่งของภายในบ้าน ออกมาไว้ในที่ปลอดภัย และสั่งห้ามบุคคลเข้าไปในบ้านเนื่องจากจะเกิดอันตราย เพราะดินภูเขายังคงไหลลงมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่นายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นดินบริเวณอาคารผู้สูงอายุ วัดพระธาตุดอยกองมู เนื่องจากเหตุฝนตกอย่างต่อเนื่อง ทำให้ดินมีการยุบตัว ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัย และหวั่นว่าอาจจะเกิดเหตุดินสไลด์สร้างความเสียหายแก่วัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของชาวแม่ฮ่องสอน เบื้องต้นทำการเบี่ยงเส้นทางน้ำที่ตกลงสู่ดินที่ยุบแล้ว เพื่อไม่ให้ยุบตัวเพิ่มอีก และใช้เครื่องจักรปรับหน้าดิน ลดความชันป้องกันดินสไลด์ พร้อมตรวจสอบโครงสร้างของดินและการยึดเกาะของดินเพื่อความปลอดภัยด้วย
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ